ใกล้จะค่ำแล้วครับพี่น้อง โอ้ย อีกบักหนึ่งมันอยู่ใส่บ่เจ๊ บักเทวดาเอ้ย มาเถอะ นี่มากับพานเชครับ
รอติดตามครับ
ว่าไป
มื้อนี้ครับ
ว่าไป
เดี๋ยวเฮ็ดอาวุธกันครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหาโมงแรกเนาะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับห้อยสัตว์ใหญ่กับนี่ครับอยู่นี่ครับ
นี่ครับพานเจอพานเจอหันหนามาเนี่ยครับอ้าวเนี่ยเป่าใส่แท้
สี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่งครับ
เออสีโมงเชิงหุ่นพานเจน้ำหนาครับ ไม่ค่อยมูทางดอกแต่ก็น้ำก่อนมู
มองผู้น้ำครับ
<laughs> ตอนนี้ก็เฮากำลังจะขึ้นไปช่วงเวลาหาโมงนะครับค่อยเบิ่งแล้วก็เฮาจะไปส่องต่อว่ามันสิเป็นจังได แต่ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ลงไปเนาะคันหนึ่ง ไปคันหนึ่งก็ว่าได้กันอยู่ครับเดี๋ยวจะเบิ่งซุ่มผมว่าสิเป็นจังได คอยติดตามนะครับเด้อ เอาซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวไปขึ้นตรง ใกล้ๆหมองมีเห็ดสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเกนึงครับ โอเคครับ
เดี๋ยวพ่ออยู่นี่
เบิ่งเอาพี่น้อง
เพราะมันมีดครับเหลือกินนะครับเพราะมันจะไปออกศึกครับ
<laughs> ทีมงานเลี้ยงอีหลาน ทีมงานขาลอยครับ
ยินให้กี่ยางขำ
ครับ
นั่นนกครับพี่น้องครับเห็นนกบ่
บางทีมันยังไม่เห็นแต่ขาจับจับผ่านกล้องไปเนี่ยกูต้องหามุมกล้องไหม โอ้เอฟเฟกต์แน่นอนเลยวะ
ลงฟุกก็ถ้าลงหุ่นมัน ฟุก ทำฟุก
โอ้บางทีคืออยู่บ่บ่เบิ่งร้อยคลิปคนนั้นเห็นเจ้าของอยู่ใน
ฟุกลง
YouTube แบบนี้เนี่ย
เฮ้ย
พานเจผ่าน
เนี่ยแตกซิกแล้วบัด
<laughs>
ได้รับอยู่ในดิ ใส่หัวครับใส่หัวขวง
หัวหัวเงิน
เอาเบิ่งหมดสองคนนี้มันปล่อยไปก่อน ผมก็เริ่มเริ่มลอยแล้ว
กูก็หมุนลงไปอีกหน่อยยี่มากหมดแรกที่มันได้เห็ด ลงไปพ่อกระท่อมมันมายางคุก ลง แต่ลงไหลเขาแล้วเนาะต้อง ออกขวาพี่
โอ้พี่น้องขาลอยรีวะ สิฮอดง่ายมัน
เดี๋ยวมันไปอยู่แล้ว เดี๋ยวอยู่หาเดี๋ยวกัน
วาย มันย่างอีกไกลครับประมาณสองโลครับยังไปฮอดไอ้หมองมันหาครับ ทีมงานผมสุน
ได้เขาตัวได้ว่าท่านว่าพี่เจ้ว่า
ไป
แยกเขาตัวได้ครับ
ยังไงเขาตัวได้ครับเขาตัวในโทรศัพท์ว่ามันได้เป็นกระตาครับก็เลยมาพิสูจน์ครับมื้อนี้ เริ่มกดไลค์กด subscribe ให้พวกผมด้วยครับสามคนครับ เป็นกำลังใจให้แน่ว่ามื้อนี้จะได้เฮ็ดบ่
นี่ลงเลย นี่ว่าต้นไม้เห็ด ไม่ใช่เห็ด เฮ็ดว่าครับ
ใจเย็นครับ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่านี่ว่าจะโดนตัวบ่พี่น้อง นี่เด้อันนึง เย่ มาแล้วครับพี่น้องเมือง ว้ายดอกยางไงเด้ทอนี้ก้อย นี่ครับพี่น้อง
เอาไว้ก่อนลูกมา
ได้หนึ่งแล้ว ว้ายหมาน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 โชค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  เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เมืองแล้วครับมันเริ่มแล้วเพราะผมเห็นดอกนึงมันเริ่มกันแล้วครับ
เริ่มเข้าป่าแล้วครับ
<laughs> โอ้ยดอกน้อยๆเนาะพี่น้อง เห็ดกำลังออก
ดอกแรกแค่มัน
แขกหมันครับพี่น้อง
นี่แล้วขึ้นตอนนี้แล้ววันนี้ สี่ทุ่มบานนางไว้ แล้วขึ้นตูมพอดี
เนี่ย
เสร็จเขาทำดอกนึง
นี่ครับห้อยเขางัดออกครับ ลองร้อยงัดงัดทางงัด บ้านมันออกข้างทางเลยเหรอ
แหมบ่ค่อยมีคนขึ้นเจ้า
เฮ้ยเมื่อกี้มันน่าจะเป็นขวยเห็ดละโงกบอกเจ๊
มันยางขึ้นไว้กับหมา มันบ้านของพี่
ดอกนึง
โอ้พี่น้องครับ
ไปเลยไหม
พี่เบิ้งพี่เบิ้ง
เด็ดเลย
กิ้งกือครับ
ว่าเป็นยังเอาไปเป็นเชือกให้เอ
อันนี้กิ้งกือได้วันนี้กินได้อยู่ครับ
เอาบ่ครับ
เอาเลยครับ
ผมเอาได้ครับเนี่ย
โอ้เสียเปรียบคนไทยกล้องต้น
ให้คนไทยได้โชว์พี่น้องครับพี่น้องครับเป็นบ่ แสดงว่ามื้อนี้ก็ เส้นสีมีเห็ดครับมันจะออกข้างทางเนาะโอ้ยเข้าป่านี่ได้ไหมยัง
เขาเลยก็ได้ตัวเนี่ยกับปลาล้านอยู่ข้างหน้าห้องนั่นปลาล้านนั่น
เขาเข้านี่ได้ป่ะ
เขานี้แล้วนี่ตัดขึ้นมาเนี่ย
ไปตัดนี่เอาครับเริ่มด้วยเลยครับเดี๋ยวขอเวลาสักพักนึงนะ โอ้ยกิโลละดอกครับพี่น้องพอแล้วบัดนี้เนี่ย เออดอกละกิโลยางกิโลนึงยังพอดอกนึงเสียครับบานเติงเมืองเลยพี่น้อง ว้าย ปะโทขา ต้องเอามีดงัดแล้วครับพี่น้อง มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อ
ยางวนอยู่นี่ส่วนวนอยู่ก็บ่ไปพุ่น
เอ้ย จนเอามีด โอ้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยจนมีดหักโอ้ยสองดอกตัวบ่ได้อะ เฮีย ว้ายพี่น้องเอ้ยพี่อ้าย ไปไปเดี๋ยวก็พ่อเดี๋ยวก็พ่อ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเหลียเขาเถอะครับพี่น้อง นี่หัวจะได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปลุยกันตัว โอ้ดีใจไร บานเบลอเทอเลย ไป ใกล้จะค่ำแล้วครับพี่น้อง โอ้ย อีกบักหนึ่งมันอยู่ใส่บ่เจ๊ บักเทวดาเอ้ย มาเถอะ เดี๋ยวไทยเพิ่งไหมครับพี่น้องเอาซ้ำนี่ ครับพี่น้องโอ้ยพอละดอกนึงครับนี่ ไข่เขียวครับพี่น้องครับ สดๆแข็งๆเลยครับ ทีเด้อไข่เขียว ครับ ได้ดอกนึงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันไหมครับ ซุ้ม ที่มานำกันอยู่ทั้งไต่ครับเดี๋ยวเขาก็ย่างมา ใกล้เขียวเด้อพี่น้องเด้อ สดๆนี่นี่เด้อสดๆครับพี่น้องครับนั่นสิครับ เอาทำนี้ครับเดี๋ยวไทยเบิ่งอีกครับ ครับพี่น้องว่ามันพอดอกนึงว่าท่าน
สามโลดอกเนี่ย
โร้นห้องกากๆเลยมึงพี่น้อง
โอ้โหเจ็บก็แตกแล้วเบีย
โอ้พี่ดอกนึง <laughs> ไป
เบีย
ปอด ของจริงครับพี่น้องเอาเด็ดเลย
เลยดิ ส่วนเลยนะ
โอ้อันนี้ของแท้เลยครับของเขาเนี่ย ตาโชว์เนี่ยครับ
ไปสามโลได้ดอกเนี่ย
ปาโทขอได้บ้าง
สามโลได้ดอกเนี่ย
สีได้บ่สีได้บ่ <laughs> ปาโทผมคือว่าได้คือมันครับ บึงปะตาเอาเป็นกำลังใจเข้าไป
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ สามโลแล้วดอกเนี่ย
ครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไหมอีกบักเปียดหนึงมันอยู่ใส่กับบ่รู้ครับ มาเถอะ โอ้ยเทวดาเอ้ย ช่วงโซเลครับพี่น้อง นี่ครับก็ได้มาขึ้นมาบ่พอข้าวครับ
พูดนางไทยทั้งพวกกูนะ
บ่มามาข้าวหนึ่งครับได้ประมาณนี้ครับนี่ของทีมงานครับพี่โจ นี่เบิ่งแจ้งอ่ะท่านนั้นอย่างมาจากไหนครับทางพานเจครับ
เดี๋ยว
เขาต้องตั้งชื่อกันว่าเป็นพานเจเด้พานเจ เอาพอเอาอย่างมาดู
ปัญหากับพ่อได้กินครับบ้านนอกไทยบ้านนอกบุตรครับไทยโคราช
ปาดอย่างหลายพนังเพิ่น
นี่ เทียบการเริ่มต้นครับ นับดวนนับสุดฐานครับ
อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวในช่วงแสงสีกำลังตามมาครับรอฟ้าคำ
นี่เห็ดพอป่ะจี
ตอนนี้ฟ้ากำลังยิ้มมือเลยครับพี่น้อง โอ้ยมันอยู่
แม่นบ่
อยู่ท้องป่า สูงกว่าน้ำทะเล
เห็ดปออยู่เดินนั่นดิบอกเก็บเห็ดปอก่อนเก็บเห็ดปอก่อน
ช่วงโซเลครับฟังผมมันเพื่อน
เพราะเขา
เขาหรือวะ
ปลาเบิ่งอยู่ดำบ่
หวนบ่ดำนะกูบีเบิ่งยังขาวๆ เนี่ย เบิ่งยังเนี่ย
หยาบ น้องถึง
กำลังออกเต็มเนาะ
เห็นบ่ล่ะ
ของเขาก็มีจวบเลยครับเออมีอวบเลยครับ เฮียแป๊บซี่ก็อวบเลยครับ
จวด
ปรับเจือครับ ดีที่สุด
อีสานพาอ้วบ
ชื่อช่องว่าทีมงานขาลอยครับ ตอนแรกขาลอยอีเลียนแล้วบ่มีเห็ดเนาะ
ขอโทษสะดุด
อืมพ่อเฮ็ดดอกนี้
นุ่ม ตอนอื่นนั่นนั่นป้าเฮ็ด เฮ็ดแป้งกำลังขึ้นเต็ม
แรงละโอ้ยังไกลกันไว้ล่ะ
อ้าไอ้ไก่ได้เห็นเจ้ายางเบิ่งเบิ่งอยู่ เอิ้นว่าพี่ว่าพี่แต่ยางมาเอาใบไม้ห้องกระตาเฮ็ด
<laughs> พี่ยัง
เออ
ยังไก่แล้วจีเนาะ
ไก่บ้าได้มองเห็น
กำลังสิมืดครับพี่น้องน่าจะประมาณหกโมงครึ่งแหละตอนนี้ นี่อันที่สามนอนี่แหละครับ
บ่แจ้งบ่กลับครับมื้อนี้ครับ
ว่าสั้นจริง <laughs> ถามทีมงานเลยยัง <laughs> เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันไหมครับพี่น้องเอาซ้ำนี่ก่อนดอกละพันกิโลโอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็หลาย
บ่แจ้งบ่กลับครับ
ไอ้ชั่วโมงแล้วครับ
มันจะพ้นกิน
อ้าวมันเป็นอย่างนี้ ไปอีทูเดี๋ยวเดี๋ยวครับเฮ็ดด้วย นี่พ่อโดนโดนพ่อเทียครับ นี่ไงนะครับนี่ เอาพี่น้องเก็บ เนี่ย โอเคเอา สาธุโชว์อย่างคักเลย ปืดครับอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง
ว้าว
มาดูมันโชว์ผมอันนี้ให้ผมสิครับเรื่องนี้ ฮะ อันนี้ให้เรื่องนี้เนี่ยให้มาเบิ้งสิเรื่องนี้ ให้มาไทย
อ๋อเดี๋ยวหยุดมันจะเข้ากล้องอ่ะ
โอเคครับโอเคอ้าวนี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ตายผมไม่ได้น้ำเขามาที่หลัง
มันได้ยางหยอก
ขี่เอ้ย
เนาะ
ตาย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  มันเอินผมมาเบิ้งจะซื้อตัวนี่มาไทยจะซื้อตัวนี้
เลาะทางฟากทางมันจะหาอย่างนั้นนะ
ตาย ว่าแต่มันให้ผมว่ามันใจดีไหมเนี่ย เอาเอาเก็บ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  นี่ครับทีมงาน
แจกตูมันอีกอันหนึ่ง
เพราะว่า
เออห้อยนี่กินไปต้น ห้อยกี้
นี่ครับ ดอกยางแง่เรื่องของเขาไฟเขาแจ้งเนาะขาวจันพานตายแล้ว ไฟเขาดูนี่เหลียงพวกเป็น ซองหีก็ไม่เห็น โอ้เอาโชว์นะ นี่ครับพี่น้อง
ขาสำเขียนครับพี่น้องครับ ว้าว
อันนี้นะ
ขาสำเขียนครับ
<laughs> ดอกดอกละกิโล <laughs> ยางมาเป็นกิโลยังได้โอ้ยหาก่อนเฮ้ย เอาซ้ำนี่ครับพี่น้องผมหาเขาก่อน มันนั่นได้ก็เขาเลยประตูตาย
แบกก้อนหินเพลเลยนะครับ
อิจฉาได้ครับเด้อ ตาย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 อะไรของเขา ซ้ำนี่ก่อนครับ